It's a revolution, and we'll make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ เรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่าพฤษภาคมนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ But before we get started นะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ค่ะ ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ So today we do have two section นะคะ ใน section แรกจะเป็นในส่วนของคนโสด และ section ที่ สอง จะเป็นในส่วนของคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ If you are ready นะคะ we will get started from the first section ก็คือ single person ค่ะสำหรับคนโสดนะคะ เราใช้ไพ่ Harry Potter ค่ะ You got change นะคะ King of Swords แล้วก็ Abundance ค่ะ ต้องบอกเลยว่าความรักจะมาหาคุณแน่นอนนะคะ แต่มันแลกมากับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ หรือว่าความคิด mindset บางอย่าง พอเราปรับเปลี่ยนเรา change ตัวเองเราพัฒนาตัวเองเป็น better person นะคะ เราก็จะ attract ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้แล้วเนี่ย ควีนต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยมีความสงสัยกับตัวเองว่า ฉันจะได้สละโสดจริงๆหรอ ฉันคู่ควรกับความรักจริงๆใช่ไหม แต่บอกเลยว่า you deserve love ค่ะ คุณคู่ควรกับความรักแน่นอน และความรักเป็นของคุณเสมอนะคะ ควีนรู้สึกเลยว่าจะมีบุคคลที่เข้ามาในชีวิตนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีลักษณะที่คล้ายกับ Sirius Black ค่ะ ก็อาจจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นตัวสูงอ่อนโยนนะคะ มีหนวดเคราหรือว่าเป็นคนที่ใจดีนะ เป็นคนที่รักพวกพ้องมีเหตุมีผลนะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณและเปลี่ยนชีวิตของคุณให้สดใส shine bright like a diamond นะคะ เป็น abundance เลยทีเดียวนะ และคนคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนในโชคชะตาของคุณนะคะ หรือว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณ หรือคนที่พรหมลิขิตบันดาลชักพามาให้คุณได้เจอนะคะ อยู่ๆคุณก็จะได้เจอเขาแล้วก็ปิ๊งรักนายซีเรียสนะคะ แล้วก็ end up กับเขาเป็นต้นอารมณ์ประมาณนี้นะ คุณรู้สึกว่าความรักเป็นของคุณนะคะ และมันมีความเป็นไปได้นะควีนรู้สึกว่ามันมีหงส์อยู่ในนี้ มีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ ที่คุณอาจจะได้เจอกับคนที่เป็น twin flame ของคุณค่ะ ที่ เป็น คู่แท้คู่ชีวิตของคุณได้เลยในอนาคตเป็นคู่ทางจิตวิญญาณมีโอกาสสูงมากๆเลย ขอให้คุณเตรียมตัวให้ดีนะคะ เป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะ ปรับเปลี่ยน mindset ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่เคยเข้าหาคนก่อนนะคะ นี่อาจจะถึงเวลาที่คุณจะลองเข้าหาใครสักคนก่อนดูนะคะ และบอกเลยว่าการเข้าหาก่อนไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรเลยนะ เผลอๆคุณอาจจะได้สละโสดเร็วกว่าคนที่เขามีคนคุยด้วยซ้ำนะคะ โดยภาพรวมในเดือนนี้แล้วเนี่ยความรักของคุณจะสดใสจะ shine bright like a diamond จะได้เจอกับคนที่ใช่คนที่เป็นคู่แท้คู่ twin flame ของคุณ เป็นคนที่พรหมลิขิตบันดาลชักพามาให้ได้เจอนั่นเองนะ ขอแค่มีการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะก่อนจากกันเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะอยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และช่วงขายของนะคะ ขอฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ตอนนี้นะคะตีพิมพ์เป็นเล่มแล้วนะคะ ใครอยากสัมผัสความรักที่ดีนะ ก็ลองอ่านนิยายของควีนได้นะคะ พระเอกน่ารักมาก ขอบอกน่ารักมากจริงๆ เป็นพระเอกที่เวลานักอ่านอ่านแล้วรู้สึกแบบอยากได้คนแบบนี้มาเป็นแฟนนะคะ สามารถอ่านได้นะคะ เป็นแนวรักแฟนตาซีที่เคยติด top อันดับหนึ่งบนเว็บไซต์เด็กดีด้วยนะคะนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากสนับสนุนกันได้นะคะ ยินดีมากๆเลยมีหลายคนเนี่ยคือทักมาจองแล้วแล้วหนังสือควีนพิมพ์จำนวนจำกัดด้วยนะคะ ถ้าหมดแล้วเนี่ยก็คือพลาดเลยนะ คุณก็จะไม่ได้เล่มสวยๆแบบนี้ไป ทีนี้ค่ะเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ Religious factors ค่ะ Your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path ค่ะ Obviously มากๆเลยว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย นอกจากเขาจะเป็น Sirius Black แล้วนะคะ เขายังเป็นคนที่เป็นโชคชะตาของคุณอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อกี้ควีนพูดไปแล้วนะว่าเขาเป็นโชคชะตาของคุณแล้วควีนก็จะขอเน้นย้ำนะคะว่ามูเตรูเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำพามาให้ได้เจอกับคนคนนี้นะคะ และไม่มีทางผิดหวังแน่นอนค่ะ ความรักเป็นของคุณเสมอนะคะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานนะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนในเดือนนี้นะคะ จะเป็นแพนเค้กค่ะ ไม่เสริมดวงนะคะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณเนี่ยจะเป็นโซดานะคะ จะทำให้ดวงของคุณปังปุริเย่มากขึ้นกว่านี้ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนนะคะ ก็คือ Ace of Cups ค่ะ เป็นไปได้ว่าคุณบางคนกำลังจะตัดใจจากคนคนนี้นะคะ รู้สึกว่าต้องหันหลังกับคนคนนี้ แต่ก็ทำไม่ได้ มันเหมือนรักพี่เสียดายน้อง อยากจะไปก็ไปนะ แต่ว่าหัวใจก็ยังอยู่ที่เขาทั้งที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงตัดไม่ขาด คู่เวรคู่กรรมหรือเปล่านะ หรือเป็นคู่แท้กันทำไมถึงตัดไม่ขาดแบบนี้ หลับตาลงทีไรก็เห็นแต่หน้าเธอนะคะ นอนหลับนะหรือคือการพักผ่อนไม่ใช่เลยค่ะ เพราะทุกครั้งที่หลับตาเนี่ยคุณจะคิดถึงเขาอยู่เสมอและเขายังวนเวียนอยู่ในหัวของคุณนะคะ เขามารบกวนสมองคุณค่อนข้างมากค่ะ เป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันนะคะ หรือว่าเรื่องที่เข้าใจผิดกัน เรื่องที่ไม่ได้ลงรอยกันในบางเรื่องแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าเอยฉันอาจจะต้องจบลงพอแค่นี้ฉันจะไปต่อไม่รอแล้วนะ แล้วพอเดินออกมาปุ๊บก็รู้สึกเสียดายว่าอุตส่าห์ได้เจอคนที่ใช่แล้วทำไมต้องจบลงแบบนี้ด้วยรู้สึกเสียใจเสียดายนะคะ กับช่วงเวลาที่ผ่านมาระหว่างคุณและเขาพูดง่ายๆก็คืออยากจะตัดใจใจจะขาดแต่ทำไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าเขายังวนเวียนอยู่ในสมองของคุณนะคะ มาทำให้คุณไม่เป็นอันหลับอันนอนอะไรเลย รู้สึกอยากที่จะ ไปต่อกับเขาอยู่เรื่อยเลยทั้งที่บางคนเนี่ยคนของคุณก็ไม่ได้ดีกับคุณมากอะไรขนาดนั้น แต่มันตัดไม่ขาดแต่พูดง่ายๆนะ ทีนี้ในแง่ของเขานะคะ เขาเป็น Eight of Coins ค่ะ คุณรู้สึกว่าเขารอคอยการกลับมาของคุณนะคะ เขารอคอยการกลับมาคืนดีระหว่างคุณและเขา เขาอยากที่จะให้คุณกลับมารักเขาเหมือนเดิม ให้อภัยเขาให้โอกาสเขาค่ะ ถ้าหากว่าคุณทะเลาะกันอยู่นะคะ เหมือนเขาต้องการการได้รับการให้อภัยค่ะจากคุณ เขารอคอยข้อความจากคุณ เขานอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ ทำงานก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าในหัวของเขามีแต่คุณอยู่เสมอ เขาไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงตัดคุณไม่ขาด มันเป็นความรู้สึกเดียวกับที่คุณเป็นอยู่เลย และณตอนนี้ค่ะ บางคนคนของคุณเนี่ยอาจจะง้อคุณแล้ว แล้วคุณก็เล่นตัว แต่บางคนคนของคุณไม่ได้ง้อคุณ แล้วเขาก็รอให้คุณเข้าหา ทีนี้เนี่ยเหมือนเขาก็รับบทนางรอนะคะ รอให้คุณเข้าหารอให้คุณพูดคุย รอให้ได้สานสัมพันธ์กัน รอให้กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่เขาเป็นค่ะ ถ้าเขาไม่ชอบคุณเขาคงไม่รอคุณหรอก เพราะฉะนั้นนะคุณรู้สึกว่าเขาเองก็มีความรู้สึกที่ดีต่อคุณมากๆนะคะ เพียงแต่ว่า บางทีเนี่ยความสัมพันธ์มันไม่ได้ราบรื่น มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง มีพลังงานบวกบ้าง พลังปะทะบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือคุณได้เรียนรู้อะไรในความสัมพันธ์นี้ และจะทำยังไงไม่ให้มัน end up แบบเดิมอีก นั่นคือ question ที่คุณต้องไปตกตะกอนและให้คำตอบกับตัวเองนะคะ และสำหรับพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ควีนบอกเลยว่าตัดไม่ขาดแน่นอน ควีนไม่รู้ว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือว่าเป็นคู่แท้หรือเป็น twin flame หรืออะไรก็ตามนะ แต่มันมีการกลับมาโคจรเจอกันหรือพูดคุยกันอีก อาจจะเป็นคุณที่ทนไม่ไหวทักไปหาก่อน หรืออาจจะเป็นเขาลดอีโก้เราคุยกับคุณ แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ในเดือนนี้จะมีโอกาสได้พูดคุยกัน มีโอกาสได้ให้อภัยกันมีโอกาสได้ปรับความสัมพันธ์กันเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้เดินทางไปสู่ความสัมพันธ์แบบที่คาดหวังกันทั้งคู่ก็คือ committed relationship in the future ค่ะ ทีนี้นะคะก่อนจากกันเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชประกันส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะอยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และช่วงขายของนะคะ ขอฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ตอนนี้นะคะตีพิมพ์เป็นเล่มแล้วนะคะ ใครอยากสัมผัสความรักที่ดีนะ ก็ลองอ่านนิยายของควีนได้นะคะ พระเอกน่ารักมาก ขอบอกน่ารักมากจริงๆ เป็นพระเอกที่เวลานักอ่านอ่านแล้วรู้สึกแบบอยากได้คนแบบนี้มาเป็นแฟนนะคะ สามารถอ่านได้นะคะ เป็นแนวรักแฟนตาซีที่เคยติด top อันดับหนึ่งบนเว็บไซต์เด็กดีด้วยนะคะนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากสนับสนุนกันได้นะคะ ยินดีมากๆเลยมีหลายคนเนี่ยคือทักมาจองแล้วแล้วหนังสือควีนพิมพ์จำนวนจำกัดด้วยนะคะ ถ้าหมดแล้วเนี่ยก็คือพลาดเลยนะ คุณก็จะไม่ได้เล่มสวยๆแบบนี้ไป <laughs> และพลังงานไพ่โลกสวยที่คุณได้รับนะคะก็คือ soulmate yes this is your soulmate จะบอกว่าคู่เวรคู่กรรมก็คือหนึ่งใน soulmate ของเรานะ แต่เป็น soulmate ในรูปแบบของ karmic relationship ดังนั้นอย่างที่ควีนบอกควีนพูดให้ไม่ได้หรอกว่าเขาเป็น soulmate คู่แท้หรือว่าเป็น soulmate แบบ karmic relationship แต่คนคนนี้มีโชคชะตากับคุณแน่นอน และการเข้ามาของเขาเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณ และการเข้ามาของคุณเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของเขา ถ้าคุณถามว่ามันจบลงไหมควีนบอกเลยว่ามันไม่จบค่ะ เพราะคุณและเขายังมีโชคชะตาต่อกัน และยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเดินบนเส้นทางเดียวกันอีก บนผาดเดียวกันที่วางไว้ เพื่อ นำไปสู่การแก้ไขปมปัญหาบางอย่าง หรือการดำเนินความสัมพันธ์ในรูปแบบของคนรักในอนาคตนะคะ อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงควีนจะแนะนำให้มาเช็คดวงส่วนตัวเองจะ เป็นพลังงานที่ใช่ของคุณมากกว่านะคะ เพราะควีนไม่สามารถตอบให้ได้ว่าเขาเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือว่าเป็น soulmate twin flame เพราะมัน mix กัน เขาอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็ได้นะคะ ยังไงอันนี้อยากให้มาเช็คส่วนตัวจะดีกว่าค่ะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานนะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนในเดือนนี้นะคะ จะเป็นแพนเค้กค่ะ ไม่เสริมดวงนะคะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณเนี่ยจะเป็นโซดานะคะ จะทำให้ดวงของคุณปังปุริเย่มากขึ้นกว่านี้ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already. But you still watching this. So let's watch this. I recommend you.
She's a Mona Lisa.
And don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.